รถสวยเข้าใหม่นะครับคันนี้เป็นรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับสามสิบสองแรงนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อพวงมาลัย power นะครับ คันนี้รถสภาพเดิมๆนะครับรถเป็นรถไร่นะครับ สวยนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สีสันอะไรของเขาเดิมๆนะครับจะมีเก็บก็ตรงคานไปด้านล่างแค่นั้นเองนะครับรอยถลอกนะครับ นอกนั้นขึ้นมาก็เดิมๆเลยนะครับ อันนี้ยางเป็นยางติดรถนะครับยางหน้าก็พอใช้ได้นะครับยางหลังก็ดอกเหลือๆเลยนะครับกระทะล้ออะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับเบาะเดิมนะครับซุ้มล้อซ้ายขวาสีเดิมๆรถยังสภาพใหม่นะครับคันนี้เก้าร้อยชั่วโมงนะครับ สีสันอะไรเดิมๆดู สมบูรณ์นะครับน่าใช้ สามสิบสองแรงมันก็เป็นรถเอ่อเหมาะกับใช้งานอเนกประสงค์นะครับใช้งานส่วนตัวนะครับ งานเบาๆคันนี้เอ่อรถปีหกหกนะครับปีหกหก เลขไมล์อยู่เก้าร้อยชั่วโมงนะครับใบดันแล้วก็ผันห้านะครับราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับอันนี้ผมเอามาใส่เออไม่ใช่เอาตัดหญ้ามาลองทาบดูนะครับก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นตัดหญ้านะก็ได้นะครับทรงนี้เลยก็จะอยู่ผมขอราคานี้แหละ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ขอราคานี้ให้เป็นตัดหญ้าใหม่นะครับถ้าเกิดจะเอาผันไถก็อยู่ประมาณ สามแสน นะครับก็ลดได้นะครับ ท้ายเดิมๆนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับซีลล้อหลังอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ พวก mark จากโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับเนี่ยโครงหลังคานะครับ พวกนี้จะเป็นสีสันของเขาเดิมๆนะครับ อืมนี่ตัดหญ้านะครับ พี เอส ที นะครับพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ ชุดนี้ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับถ้าเอาชุดนี้ พร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้ เติมไบโอดีเซลได้นะครับ เนี่ยพวกซีลล้อหน้ายังไม่เคยแกะเลยนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆ เปิดให้ดูเลย อ่านะครับเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับไม่มีลากไม่มีอะไรนะครับเสียงเครื่องก็ปกตินะครับ นี่น้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำตัวหน้ามันนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับหัวฉีดนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยปั๊มเปิมเชื้อเพลิงก็เดิมๆนะครับ เนี่ยสีเดิมของเขาเลยนะครับแห้งๆดูสวยๆนะครับ marking โรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับหม้อกรองอากาศนะครับ ไม่มีแตกนะครับจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับ พลาสติกหม้อน้ำไม่รู้โดนอะไรนะครับแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยพลาสติกไม่รู้โดนอะไรนะครับแต่พวกนี้สติกเกอร์ของเดิมนะครับไม่มีหม้อน้ำหม้อน้ำไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับ ก็ถือว่าสวยแหละนะครับฝาครอบวาล์วก็เดิมๆนะครับไม่เคยแกะนะครับ เนี่ยพวกเครื่องเครื่องอะไรเดิมสีของเขาเดิมๆหมดนะครับไดสตาร์ทเงาเงาเอ้ยไม่ใช่สีมันเดิมๆอ่ะนะครับยังขาวๆรถมันจะไม่ได้ลงน้ำนะครับคือมันจะไม่แบบสนิมแบบแดงอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยยังดูใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับคันนี้ เก้าร้อยชั่วโมงนะครับ สามแสนเก้าพันบาทนะครับ ถ้าเอาใบดันอย่างเอ้ยไม่ใช่ใบดันผันพวนนะครับก็จะอยู่ประมาณ สามแสนนะต่อรอง ถ้าเกิดจะเอาเป็นตัดหญ้าตัดหญ้าใหม่เนาะผมก็ให้เป็นราคานี้ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่ไกลก็ส่งฟรีนะครับถ้าเกิดไกลๆก็อาจจะมีค่าขนส่งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเครื่องดูนะครับ น้ำหนักคลัตช์ดีนะครับ ขาคลัตช์ก็ ไม่โยกนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่ไฮดรอลิกนะครับขึ้นลงปกติเลยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาปกตินะครับไม่หนักนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเกียร์นะครับเดี๋ยวไปเกียร์เร็วนะครับกระต่ายนะครับ คือพวกจุดสัมผัสต่างๆนะครับถือว่าดีเลยนะครับ รถคือติดติดค่อนไปทางใหม่ อ่านี่เกียร์สี่นะครับเกียร์สุดท้าย อ่านะครับ เกียร์ปกตินะครับไม่หอน ถือว่าสภาพดีนะครับ ก็ ถ้าเกิด ลูกค้าจะหารถไถไว้ใช้นะครับสมมติว่าคันแรกนะครับ ก็ลงทุนนิดนึงนะครับ มันจบกว่านะครับถ้าเป็นรถเล่นรถเก่ามันก็ต้องเผื่อซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ตัดปัญหาไปเลยนะครับรถยังสภาพใหม่ๆอยู่นะครับ ก็อ่ะคันนี้นะครับรถปีหกหกนะครับเลขไมล์อยู่เก้าร้อยชั่วโมงนะครับใบดันพันห้านะครับจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้ประมาณ สามแสนถ้วนนะครับอ่าถ้าเกิดจะเอาเป็นตัดหญ้านะครับแบบนี้ของใหม่เลยนะครับก็ขอเป็นราคานี้นะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับใบดันตัดหญ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเช็คฟงเช็คไฟให้นะครับพร้อมใช้พร้อมใช้เลยนะครับพร้อมใช้จริงๆนะครับไม่จุกจิกแน่นะครับ สนใจโทรมานะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี นะครับวิดีโอคอลดูรถก่อนก็ ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ